สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาซ่อมทีวีจอแก้วนะครับ LG 21 นิ้วนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับก็คือ ภาพนะครับภาพเบลอสีเลอะนะครับ สีเพี้ยนไปเลยนะครับอันนี้เราก็จะมา ซ่อมกันนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ นี่นะครับ ทีวี LG นะครับ21 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาถอดฝาครอบกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมทำการคลายสกรูก่อนนะครับ พอเราคลายสกรูเสร็จแล้วเราก็จะดึงนะครับ ออกมาทางด้านหลังนะครับ นี้ออกง่ายนะครับของทีวี LG ก็จะออกง่ายนิดนึงอันนี้ผมใช้มือเดียวก็จะจับยากนิดนึงเดี๋ยวผม ดึงแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือภายในนะครับ ก็ มีฝุ่นนะครับเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ปัดทำความสะอาดนิดนึงนะครับ สายที่ติดกับวงจรนะครับตัวไหนที่เป็นคลิปล็อกเราก็ถอดได้ก่อนเลยนะครับถอดไว้ก่อนเลยนะครับ ตามจุดต่างๆนะครับ ภาพ ไม่ชัดนะครับภาพไม่ชัดสีเลอะนะครับสีเพี้ยนไปเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเปลี่ยนอุปกรณ์ตามที่ผม ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะครับ เราเพ่งเล็งไปตรงจุดนี้ก่อนเลยนะครับก็คือจุดที่เราจะเปลี่ยนอย่างนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็ปัดทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ตัวที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวสีดำ ก็คือ degaussing นะครับ ตัวลบล้างสนามแม่เหล็กนะครับตัวนี้ ถ้าสีเลอะนะครับสีเลอะสีเพี้ยนไปให้เพื่อนๆลองเปลี่ยนตัวนี้ลองดูก่อนนะครับ แต่ว่าจะมีแบบ2ขากับ3ขานะครับ มีแบบ2ขากับ3ขาของ LG รุ่นนี้ก็เป็นแบบ3ขานะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการถอดกันก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็ใช้ผ้ารองนิดนึงนะครับ ป้องกันแผงนะครับ เดี๋ยวมาดูจุดที่เราจะ ใช้ตะกั่วนะครับ ไล่เข้าไปก่อนนะครับตัว degaussing นี่นะครับเป็นแบบ3ขา เพื่อที่จะให้ทำการถอดง่ายนะครับเราก็ไล่ตะกั่วเติมตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าตะกั่วที่เชื่อมมากับโรงงานนะครับหลายปีแล้วก็จะมีความแข็งนะครับมีความแข็งเราก็ต้องไล่ตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับคือเติมตะกั่ว ใหม่ของเราเพิ่มเติมเข้าไปก่อน เพื่อที่จะให้ ในการถอดนะครับง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้หัวแรงนะครับจี้เข้าไปก่อนนะครับ ให้ขาเกิดความร้อนแล้วก็เติมตะกั่วเข้าไปนะครับ ก็เติมไปทั้ง3ขาเลยนะครับ นี่ก็คือตัวดูดตะกั่วนะครับ ใช้แบบตัวปั๊มนะครับผม แล้วก็ใช้หัวแรงนะครับจี้เข้าไปจุดที่เราจะ ดูดตะกั่วออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ตัวปั๊มนะครับ จี้เข้าไปตรงที่เราใช้หัวแรงจี้อยู่นะครับ แล้วก็กดนะครับเพื่อ ดูดตะกั่วออกนะครับ อันนี้นะครับก็คือก็จะถ้าเราเติมตะกั่วเข้าไปใหม่นะครับ ก็จะออกง่ายนะครับ ตรงนี้ก็เขาย้ำมานะครับ ย้ำมาก็จะออกยากนิดหนึ่ง แล้วก็เพิ่มตะกั่วเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ ออกง่ายนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็ลองดึงออกลองดูนะครับ ขาไหนติดอยู่เราก็ใช้หัวแรงจี้ไว้นะครับ อันนี้ก็ยังติดตรงขาด้านล่างอยู่นะครับ ผมก็ใช้หัวแรงจี้เข้าไป นี่นะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวเก่านะครับ ว่ามีค่าโอห์มอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ปกติก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ 200 ถึง 300 โอห์มนะครับ อันนี้เราจะตั้งไปที่คูณ 10 นะครับ ตรงคูณ10แต่ว่าเพื่อนๆลองดูตัว degaussing นะครับมันจะมี3ขา แต่ว่าตัว2ขานะครับ2ขาด้านขวามือที่ผมชี้อยู่นะครับ2ขานี้นะครับ ก็คือจะถึงกันนะครับก็คือเป็นขาเดียวกันนะครับ อันนี้ผมใช้ยานบัตเซอร์นะครับวัดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับอันนี้ครับ2ขานะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะถึงกันนะครับที่มีเสียงขึ้นนะครับ นี่นะครับก็คือขาเดียวกันดังนั้นนะครับเราก็จะวัดแค่2ขานะครับซ้ายขวานะครับ เราตั้งมาที่คูณ10นะครับเดี๋ยวดูตัวที่ ผมคิดว่าน่าจะเสียเป็นอาจจะเป็นเพราะตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปที่ ประมาณเลข6นะครับ60นะครับ60ก็600โอห์มครับ อันนี้ก็ราวๆ600โอห์ม ถ้าของดีก็อยู่ราวๆประมาณ200ถึง300โอห์มนะครับ นี่นะครับ อันนี้600เลยนะครับ600โอห์มเลยนะครับ นี่ผมได้ซื้อตัวใหม่มานะครับ แต่ก็จะตัวใหญ่นิดนึงใหญ่กว่าของเดิมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูด้วยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับขา ด้านขวามือนะครับสองข้างก็คือขาเดียวกัน นี่นะครับตัวนี้นะครับก็คือขาเดียวกัน ก็เหมือนกันนะครับตำแหน่งเหมือนกัน เรามาวัดค่าโอห์มลองดูนะครับตั้งมาที่คูณ10นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่เกือบถึง30นะครับ เกือบถึง30ก็ราวๆประมาณ29นะครับ290โอห์ม290 300นะครับอันนี้ก็คือตัวใหม่ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมบัตรกรีนะครับ ตัวใหญ่แต่ว่าตำแหน่งขาก็เท่ากันเลยนะครับ อันนี้เราก็เติมตะกั่วเข้าไปเลยนะครับ บัตรกรีเข้าไปเลย จี้ให้ขาร้อนก่อนนะครับ จี้ขาร้อนแล้วก็ค่อยเติมตะกั่วเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ถ้าเรามีทินเนอร์เราก็ใช้ทินเนอร์ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบคืนเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็มาทดสอบกันนะครับว่า สีเลอะสีเพี้ยนนะครับจะหายหรือเปล่านี่นะครับผมเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับสีปกติแล้วนะครับ ก็เปลี่ยน degaussing นะครับนี่นะครับถ้าสีเพี้ยนสีเลอะให้เพื่อนๆลองเปลี่ยนตัวนี้ลองดูก่อนนะครับอันนี้ก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ